ไทยลาวไม่ใช่พี่น้องกัน
อืมและทุกมื้อนี้ไทยลาวว่าแม่นพี่น้องกันแล้วเออเป็นผัวเมียกันแล้วว่าซั่นบ้า
เป็น ผัวเมีย โอ้โหยอยากเป็นคือเขา สบายดี สวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องเข้าในเมือง ไปหับหนุ่มไทยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่บ่มีผู้สาวดอกมาส่ง
เอ้าสาวคุณเมงรอ สาวคุณกีโป้ม ไปขัวมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองมุกดาหารสวรรค์พี่น้อง
ที่เก่าที่เดิม
เออ ตลอดพี่น้องเอ้ย บ่ใกล้บ่ไกล พอไปฮอดมาง่าย
พอไก่บินตก
<laughs> บ่ใกล้บ่ไกลพอไก่บินตก พอไก่บินฮอด ไปลงคลิปก็หลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้วิวก็บ่ขึ้นแน่ YouTube เพิ่นปิดกั้น
ปิดกั้นสั่งไว้ลงคิว
บ่แล้วมีอยู่ลงก็แบบบ่บ่ถึงร้อยนะ
เออ
บ่ถึงร้อยคนเข้าไปชมหั้นนะ แบบว่ามันมันบ่สมดุลกับคนอ่า แบบว่าผู้ติดตามนะ
โอ้ยเพิ่นไปเบิ่งผู้สาวเปิดใจโพ้นเจ้าบ่ได้ไปถ่ายผู้สาวเปิดใจ
ตั้งแต่ค่าอัน เกิดสงสงครามมานี่เพิ่นไปติดตามข่าวตามข่าวเพิ่นแหละก็บ่ว่ากัน ก็เว้าพื้นสู่ฟัง ก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่นะกะ ยังสู้คือเก่า ไปรับหนุ่มไทยมาเที่ยวบ้านโคกอีกมื้อนี้ <coughs>
อืมอย่ามาเลยไม่หันละ
หลายๆคนก็อยากมา ก็บ่เคยมาผู้เคยมาแล้วก็สิง่ายแหน่เพิ่นก็พอรู้ระดับ คืออ้ายทองใสหรือว่าลุงเก่งจั่งซี้
อือหือมารถมารถนะ
แท้จริงมันก็บ่ยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ยไปมา มันก็บ่ได้ใกล้อันก็บ่ได้ใกล้ได้ไกลกัน หิวข้าวมินตาหิวข้าวกินข้าวเหมาบ่ กินข้าวเหมา
ข้าวเมา แซ่บนะ
ไปไปนั่งอยากเบิ่งอันนั้นอยากนั่งหน้า
อืม
ไปใช้บอกป้าลุงดูมื้อนี้ไปใช้
ไปใช้บอกว่าลูก
ไปตลาด ว่า ว่ามันเที่ยงนะไหม ว่าชัดๆนะแม่ ไปในเมืองไปตลาดจ้า
เยี่ย
ไปตลาดนัดจ้าจ้า
อืม ฮอดในเมืองแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดสวรรค์แล้วตลาดหลักแปด เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งก่อน อ่าบาดนี่ฝนก็สิตกพอฝนตัว ครึ้มสะลึมสะลัวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหลิ้นอยู่ อ่าแคมโขง พอได้ส่องไป คอยไปหาพี่น้องมุกดาหาร ทางฝั่งไทย สิพาหนุ่มไทยอั่น เลาะสาวสวรรค์มื้อนี้ สาวในเมืองนี่ เป็นแนวใดคือฝนสิตกเนาะ
อืมคือ
อ้าบาดนี่ ย้านตกห่ำเราอยู่เด้อ ตกแรงแล้วฝนนี่มันบ่ได้ตกหลายมื้อเลย
แห้งเราได้คันตกเลย
อืม หาก็เริ่มตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยได้เห็น ทาง ข่าวทางนั่นก็คือว่าฝน
พายุเริ่มมาเด้อ
เออ
มื้อนี้มื้ออื่นแห้งหมดเลย
พอดีพาหนุ่มไทยเพิ่น
ลู
ลุยน้ำบ่
เออลุยน้ำ อยู่ทุ่งนาพุ่นแหละ
พอนี่ยัง
ไดไดโนเสาร์
โรงเรียน ไดโนเสาร์ ล้านปีร้อยล้านปี
ทำไม
เอาใส่กระตานะ ลืมว่ามีกระตา
โง่ทำไม นี่
อีดานตอม
เห็นไหม ซ้ำทำไม เป็นทำไม
ขี่รถไปพุ่นเลยบ่
ลิน นี่
เลยบ่ไปเลยแล้วเนาะ
ฮะ
ทำไม เนี่ย
ไปพุ่นเลยบ่โหจอดอยู่คิวบ่
บ่
โอ้ห้า
บุกเลย
น้ำ
บุกเข้าตมเลย
ไปจอดอยู่มาจอดอยู่พี่เลยนะ
มาจอดรออยู่นี่แหละที่ห่มม่วงนี่แหละ
คนหลายเนาะ ต่อคิวกันเป็นแถวแต่เก่าว่าได้หลายเด้อ
เร็วเร็ว
อ่า มาฮอดเรียบร้อยพี่น้อง
เร็วเร็วอย่าต้องหลับ
อยากลงใส่เกิบอยู่ใส่ซะ
เฮ้
อยากกินน้ำเกลือ
หาเกิบหายังบ้าน
ลงไปพุ่นบ่ลุมพุ่นบ่
โอ้ยลุงฮอดระบ่หรือจังไรบ้าง
โทรเบิ่งดูโทรติดบ่ไปลงบัดนี้ ตอนนี้มานั่งรอเพิ่นอยู่ด่านรถทัวร์มาเลย คือซีเมนต์คันนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาเลย อ๋อ
ไปลูก
อ๋อ แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยแวบๆแล้วโบกมือใช่แล้ว มาแต่โคราช
อืมบ้าน
เพิ่นมาเที่ยว
บ้านหยังเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าบ้านผมเรียกว่าโคกปลาหวาย
บอกเพิ่นแล้ว
เออ
บอกเซโนโคกปลาหวาย
เป็นได้เขาอันลูกเคยนะเขาโลนะ
ยังบ่ได้ฮู้ได้นี่นะ
ได้เฮ็ดงานเลย เออ ลงข่างเอ้ย
เออคิดว่ารถเจ้าของเว้ยทั้งนี้คนของคนขับคนไทยเว้ย
เพราะเพราะมาจิ เพราะมาจิถามว่าลุงสิไปขับรถบ่วะ
รถหลาย
ว้ายเป็นหลงข่างพี่น้องเอ้ยเป็นว่ารถอยู่ไทยตัวนี่
มันก็ย่างไปเนาะมันฮ้อน ลุงกินข้าวกับหนัง
ได้พาไปพาลุงไปเลาะแคมคลองนี่ ไปเบิ่งผู้สาวขายเครื่องแคมโคงนี่
ว่า
ไปนั่งคอยมุกดาหารบ่
อืม
ไปซื้อเออซื้อซื้อซื้อ
มีแต่ผู้สาว
แหมมักซื้อ
ไทยลาวบ่แม่นพี่น้องกันแล้วเด้
เออเป็นผัวเมียกันแล้วซุมื้อนี้ว่าซั่นบ้า ไอ้เบิ่งไปไอ้ก็ยิ้มหัวยิ้มเอ้ามัน <laughs> อยู่นี่แหละเซโนนี่แหละสวรรณเขตเออพวกอยู่สวรรณเขตเนี่ยแหละลง
เออเขา
ไทยลาวไม่ใช่พี่น้องกัน
อืมและทุกมื้อนี้ไทยลาวว่าแม่นพี่น้องกันแล้วเออเป็นผัวเมียกันแล้วว่าซั่นบ้า
เป็น ผัวเมีย โอ้โหยอยากเป็นคือเขา
อืม ไอ้คนที่น้องส่งให้อ้ายเบิ่งนั่นอ้ายเคยเห็นแล้ว
แม่น
เออ ปากยังดี
คนไหน
ที่ว่า
ผู้สาวบ่
ผัวอยู่ไต้หวัน
อืมแมน
อ้ายเบิ่งคลิปจนจบเนาะ
เหลี่ยมเยอะ
โอ้ยเหลี่ยมร้อยเหลี่ยมเด้อ
อืม ปากนิ่งๆนะ ปากนิ่งๆแต่การกระทำมันคนละอย่างกัน
แมน ตรงกันข้ามได้บ่
อืม วันนั้นที่มาปลูกพง
ลึกได้แต่นอกก็ยังหากะซีฮู้ก็คักแล้วนะ
<coughs> แมน
แต่เฮาก็ยังหากะฮู้
เอาห้องน้ำชายหญิงก็ไม่อยู่อย่างนี้มันมันทีอย่างนี้
อันนี้นะ
อืม
มันเป็น หม่องเที่ยวเขาหม่อง นั่งผ่อนคลายอหย่างนะออกกำลังกายอหย่างเนี่ย มันเป็นเดินบานเก่าแต่ก่อน
อืม
โอ้บรรยากาศดีเด้อเด้อ
อืม
คิดเอาเด้อ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวแถวริมโขงนี่บ่
อืมเออการข่าวเนาะ
ห้านมีห้านนั่นนี่ข่อยมากินกับ ยาพรศักดิ์
เออเออไป กินยังก็กินต้องกินหิวข้าวได้น่ะ
ไอ้นี่ไอ้เพื่อนแม่น้ำโขงบ่เนี่ย
แม่นโอ้
ไม่จริง
ว้าวว้าวฮอดแล้วฮอดแล้ว
แซมแซมมังได้ไอ้ลงรถเมื่อกี้
ลงรถไอ้สาย
ไอ้ดานไหม
โอ้โห
โอ้ยนู่นเดียวเดียวเห็น
มึงพูดนะ
สะพาน
ยังไงยังไงเดียวเบิ่ง
กินเพอก่อนวะ เนาะ
ร้านกับข้าว
อืม เดี๋ยวพากันกินรถก่อน
เนาะไปหานั่งกินอยู่พุ่นแล้วกันบอกกิน
อืม
อยู่ทางพุ่นเลยเขาเจ้าก็ขาย
ก๋วยเตี๋ยวกินหลายแล้วโว้ยอยู่กับก๋วยเตี๋ยวเนาะมัน <laughs> เออ
สิเป็นเส้นเลยติ อ่ะไป
นะ
น้ำคุณเนี่ยเนาะ
ฮะ
น้ำขุ่นแล้วยามน้ำขึ้นนะ
ย่านอีหล่าย่านบ่อ๋อ
นี่ผมข้ามไปไปผมว่าจะไปลินนั่น ผู้น่ะมีเรือนแก้วนะ
อ๋อเออของมุกนี่ไหมเนาะ
แม่น
แม่น
เมื่อกี้ลุงก็ถามใหม่สามร้อยอยู่ มันขามทางไหนต้องขามพุ่นนะ
อ่าบอลนั่นแหละบอลลงมาเลย
ลุง
แต่ก่อนก็ข้ามนั่นนี่
อืมอืม
มีงาน แบบแบบ
โอ้
สาวไทยเลย
งานออกพรรษาบุญช่วงเฮือ
นี่น้ำน้ำนี่น้ำไหลมาจากบนบ้านคนเนี่ยนี่มันจังคุณ
อืม
จริงๆมันจะใสกว่านี้
มาแต่ทางเหนือพุ่นแหล้วจีนพุ่นน่ะ
น้ำมันมาหลายบอนเนาะ โฮมอยู่ในบอนเดียว
น้ำเซวังผอวังไพลงมานี่เบิด
ไม่ต้องโกง
น้ำตกน้ำมันนะ
เฮือนแพนี่แต่เก่าบ้านเฮามาอยู่นี่
หลาย
โอ้หม่องนี้อ้ายก็อ้ายเคยเบิ่งคลิปอยู่ ผัวหนีจากเมียนั่นก็ขายอหย่าง
อาหาร
อ่านการกินเครื่องดื่ม
ดื่มแบบ
ไฮนิโกกไฮนิเกิลเนี่ย
เบียร์พวกหยัง พวกผู้บ่าวผู้สาวเขามาชมวิว
กลาง
อืม
มา
คืนเขาจะเปิด
กินกัน
แบบครอบครัวหมู่เฮากินบ่ได้จ้ะ
บ่
กินบ่ได้ก็ผ่านซั่น ต้นมะขามปื๊ดสะเดาต้นสะเดากับเออสะเดาคู
มาเบิ่งน้ำโขงซื้อดอกอันนี้
โอ้พญานาค
โทรศัพท์ที่อ้ายให้น้องนั่นอ้ายใช้เดือนเดียวหนึ่ง ต้องต้องเปิดไว้ถ้าปิดดอกว่าไอ้ระบบมันสิมา
มันเป็น
เมื่อวานว่าสิล้างล้างบ่ทัน
มันเป็นหยังหลุดมือ
ล้างเครื่องนะ
เออล้างเครื่องต้องล้างในคอม
ตก ตกเออความจำเต็มบ่
บ่แม่นคนจำไอ้สร้างเขาบอกว่าไอ้เครื่อง
โอ้พญานาคเลยเหรอ
เครื่องมันไอ้อิหยังดอกจักอย่างนี่แหละต้องต้องล้างเครื่องใหม่มันสิปึดปึดปึดตอนนี้ก็ปึดปึดปึด
อืม
แต่แต่เราต้องเปิดไว้โดน บ่ต้องดับมันมันอยากซ่า ถ้ามันได้ที่แล้วมันโอ้ยหลุดปืนหลุดปืนด้วยกันมือไปแตะกับหมุนติ้วบ่แม่นหมุนติ้วแล้วแล่นวิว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 เลยเหรอ อืมมันเป็นจังซี่ลงไปถ่ายรูปอย่างเฮาปะ
อยากลงไหมนะ
ลง TikTok ติ๊ก
เออสิจอดแถวนี้แหละพ่อสิไปจอดซะสัก
ลง TikTok TikTok ลงขวกลงเฟซเป็นซั่น ก็สั่งก็ไปเรื่อยๆก็ไปหาของกินน่ะ หม่องมีลาบมีก้อยมีแนวอย่าง
โอ้ยลาบก้อยแถวนี้มีบ่
หัวปอกเนื้อปิ้น
เอาโมเมนต์
คันบ่เซโนพุ
อืม ไอ้หม่องนั้นเขาขายบ่หม่องน้องว่า
ลาบซิ่ง
พง
อันนี้บ่
พงมามาก็ยังบ่เป็นเลยเนาะล่ะเนาะ
อันนี้บ่แม่นเขาเตรียมบุญช่วงเฮือบ่
อืม
ร้านกลางคืนเขานี่นะ
เออเขาเจ้าตอนแรงผู้ใดอันนี้น่ะ
แม่น
อีหล่าลุง
ตอนเช้าเขาบ่มีคนมาว่ะเนาะ
ว่าสิซื้อสุดไทยให้
อาหารแพงเด้อาหารหรูเด้แถวนี้
เขาขายอยู่ตอนแรงตอนหยังบ่จ้ะเขาเฮ็ดซุ่มไว้หยังซะ
ผมไม่ขายกลางคืน
เออคนมาหลิ้นกลางคืนติ
ไม่
นี่แหละออกกำลังกาย
เออ
ปะปะเฮาไอ้ลงลง
เออ
เท่าใดเฮ็ดเล็บนี่
สี่สิบพัน
เออ
สี่สิบพันจากบาท
มานั่งท้ายเอานั่งท้าย
สี่สิบพันกีบ จักบาท สามบาท
เมื่อขี้ล่านะบ่เฮ็ด
ปีหลายมันจะแบ่งให้มันงามเลยเด้เอ้ยงามแล้วก็แบ่ง
เฮ็ดบ่
บ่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 
เฮ็ดหยังอีก
กินน้ำ